Ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนับอนันต์นะคะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง stable coin กันนะคะ โดย stable coin ที่ว่าเนี่ยค่ะ คือมีอยู่ สี่ stable coin นะคะ ที่อยู่ใน top สิบห้า ก็คือ BUSD USDC DAI แล้วก็ USDT นะคะ ซึ่ง สี่ stable coin เนี้ย DAI มันเป็นเหรียญที่ back ด้วยคริปโต แต่อีก สาม เหรียญ back ด้วยเงินจริง และใน สาม เหรียญที่ว่านี้ Tether คือ back ด้วยเงินจริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ back ด้วยคริปโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ BUSD กับ Circle อะค่ะ USDC back ด้วยคริป back ด้วยเงินจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้ back ด้วยคริปโตเลยนะคะ ก็ถามว่าถ้าคนที่จะลงทุนเนี่ย เขาจะสนใจ คือเขาเขาควรจะลงทุนในตัวไหนดีนะคะ ในสี่ตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยอะค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแบบทาง ยู เอส ที นะคะ ของ Terra USD ก็ทางเราไม่แนะนำให้ลงทุนในคริปโตที่มีการ back ด้วยคริปโตค่ะ แต่เป็นการลงทุนที่ควรจะทำก็คือลงทุนในคริปโตที่ back ด้วยเงินจริงค่ะ ซึ่งถามว่าคริปโตที่ back ด้วยเงินจริง สาม เหรียญนี้อะไรมั่นคงที่สุด เรียงจากน้อยไปมากนะคะ ถ้ามั่นคงอันดับ สาม เลยเนี่ย ของ Stablecoin ทั้งหมด ทางเรายกให้ BUSD ค่ะ เพราะว่าจากล่าสุด BUSD ลงข่าวมาว่าเขาไม่ได้ fully collateralized ก็คือไม่ได้เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง BUSD กับเงินดอลลาร์จริงนะคะ ก่อนหน้านี้เขาลงข่าวมาว่าแบบนี้ แต่ถามว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะคะ ก็คือ BUSD เนี่ย เหรียญของมัน เหรียญจริงคือเป็นของ Paxos ซึ่งอยู่ใน Ethereum Chain นะคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Binance เลย แต่ใช้ชื่อ Binance เพื่อผลประโยชน์ทางการตลาดเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหรียญ BUSD ซึ่งอยู่ใน บี เอส ซี มันก็เลยมีเงินจริงมา back ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ต้องแบบ ถ้าสมมุติว่ามันปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตในทีหลังเนี่ย มาแก้เอาทีหลัง มันก็จะทำได้ช้ากว่าเหรียญจริงซึ่งอยู่ในเชน Ethereum นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ Paxos เป็น Custody ของ Binance แล้วเป็นเจ้าของเหรียญ BUSD เนี่ย แล้ว BUSD เหรียญจริงไปอยู่ใน chain Ethereum ดังนั้นเราว่าถ้าถือ BUSD นะคะ แนะนำว่าให้ถือเองในกระเป๋าส่วนตัวใน chain Ethereum มากกว่าในการถือในแอป Binance นะคะ แล้วก็มากกว่าการถือใน chain บี เอส ซี นะคะ เพราะเหรียญ บี เอส ซี มันแค่ถูก peg โดย Binance เฉยๆนะคะ แต่มันไม่ได้เป็นเหรียญที่ออกมาจาก Financial Firm ยักษ์ใหญ่อย่าง Paxos นะคะ อันดับสองเรายกให้ Tether ค่ะ เพราะว่าแม้ว่า Tether จะมีข่าวว่า crypto dot com เขา delist เหรียญ USDT นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้แจ้งเหตุผลว่าทำไมนะคะ และ USDT คือเขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือเหรียญจริง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือคริปโต และคริปโตก็ถือหลายตัว และไม่ได้แจ้งว่าถือตัวไหนบ้างนะคะ คือแล้วมันเคยหลุด peg ด้วยแบบจากหนึ่งเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า เป็นอะไรในช่วงที่ลูน่าหลุดอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว คนก็เลยอาจจะไม่ค่อยไว้ใจ Tether กันเท่าไหร่ แต่ถามว่าเราไว้ใจ Tether ได้ไหม ทางตัวเราเองอะค่ะ ไว้ใจ Tether นะคะ เพราะว่ามันเป็นอันดับสามของ Market Cap ทั้งหมด แล้วมันมี Volume สูงสุดในตลาดคริปโตนะคะ แล้วมันอยู่ไปทั่วเลยอะ ไปที่ไหนคุณก็เจอ Tether นะคะ เพราะงั้น Tether ยังไงก็ไม่ตายง่ายๆหรอกนะคะ ก็มีความมั่นคงอันดับสองของ Stablecoin ทั้งหมด อันดับหนึ่งเรายกให้ USDC เลยค่ะ Circle ยู เอส USD นะคะ ซึ่งถามว่าทำไมยกให้ USDC เพราะว่า USDC เนี่ยค่ะ เขามี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญที่ไปอยู่ในคลังเงินสำรองของประเทศอเมริกานะคะ คิดดูคริปโตของเขาอะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคริปโตไปอยู่ในคลังเงินสำรองของประเทศอเมริกาได้ เป็นประเทศยักษ์ใหญ่ไปซ้ำอะค่ะ ไม่ใช่ประเทศแบบเอลซัลวาดอร์หรือประเทศแบบอะไรก็ช่างประเทศที่แบบมีอำนาจทางเศรษฐกิจหรือทางการเมืองน้อยกว่านะคะ อืม ถ้าดูอันนี้นะคะ เป็นข่าวจาก เป็นไม่ใช่ข่าวสิ เป็นเหมือนงานวิจัยการหาการวิเคราะห์มาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ ซึ่งเป็นมหาลัยชื่อดังระดับโลกนะคะ เนี่ยค่ะ The biggest anti story you have never heard นะคะ The biggest anti-trust story นะคะ ซึ่งเนื้อหาคร่าวๆเนี่ย มันประมาณว่า BlackRock ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของเหรียญ Circle เขามี ถือหุ้นส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ บริษัท สาธารณะในอเมริกาค่ะ ซึ่งบริษัทเนี้ย Microsoft Apple Citigroup Wells Fargo Walgreens ซี วี เอส หรือว่าแบบแม้แต่อื่นๆ อย่างเช่น Tesla Facebook อะไรอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆคือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีหุ้นอยู่ในตลาดหุ้นของอเมริกานะคะ เป็นบริษัทที่เป็น international company เลย BlackRock เนี่ยมีหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในนั้น เพราะงั้น BlackRock มันมั่นคงมากนะคะ มั่นคงกว่า Tether ซะด้วยซ้ำ USDC ยังไงก็ไม่ตายนะคะ ทีนี้มาถึงข่าวอื่นนะคะ Saber Lab นะคะ ก็ เขา อย่าง Saber Lab ที่พวกเราพูดไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ ที่ เอียนมาซารีเนากับดีแลนมาซารีเนาทำวีรกรรมไว้มากมายนะ ข่าวนั้นปรากฏว่าเป็นข่าวจริงค่ะ ไม่ใช่ฝัด แล้วพวกเราก็ เหมือน พวกเราอะมาบอกเล่าก่อน พวกเรา ทั้งทางแอดมิน แล้วก็ทั้งทางผู้ฟังอะค่ะ มีโอกาสทราบถึงประวัติสกปรกนี้ก่อน ที่ กระทรวงยุติธรรมก่อนที่แบบผู้ดำเนินคดีทางกฎหมาย ของทางอเมริกาได้ทราบเรื่องซะอีกนะคะ ซึ่งทางผู้มีอำนาจทางกฎหมายค่ะ อย่างกระทรวงยุติธรรมของอเมริกาพอเขาทราบเรื่องไปแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าเขาจะดำเนินคดีกับเอียนมาซารีเนา ดีแลนมาซารีเนา บริษัทเซเบอร์ แล้วก็บริษัท Solana นะคะ เพราะงั้น Solana โดนแน่นะคะ อันนี้เป็นคำเตือนจาก MetaMask นะคะ ก็คือ เวลาโอนนะคะ อย่าไป Copy จาก Transaction History นะ คุณ Copy จาก address กระเป๋าคุณเลยนะคะ หมายถึงการโอนจากที่อื่นเข้า MetaMask นะ อืม เป็นการฝากเหรียญเข้ามานะคะ อย่าฝากเหรียญเข้ามาจาก การ copy Transaction History เพราะว่าโจรน่ะ มันจะโอนเข้ากระเป๋าเราเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วบางทีโจรน่ะ มันสร้างกระเป๋าปลอม ซึ่ง มันเปลี่ยนตัวเลขตรงกลางตัวหนึ่ง แต่ตัวเลขหัวสี่ตัวท้ายสี่ตัว เหมือนกันเดะ เหมือน เหมือนกับกระเป๋าเราเป๊ะๆเลยนะคะ บางทีเราก็สนใจแค่เลขต้นสี่ตัวเลขท้ายสี่ตัวแบบเนี้ย เราดูแค่เนี้ย เราก็สะเพร่าเราก็พลาดได้นะคะว่า เราไปเผลอฝากให้กระเป๋าโจร เพราะงั้นถ้าเราก๊อปจาก address กระเป๋าเราโดยตรง ไม่ได้ก๊อปจาก transaction history เราจะมั่นใจได้ว่าเป็นกระเป๋าเรา หรือไม่งั้นอะ ถ้าเราอยากมั่นใจมากกว่านี้ เราก็อ่านทุกตัว ทุกตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ทุกตัวเลขเลยนะคะ ก่อนจะโอนนะคะ เพราะว่า decentralized wallet มันก็จะเสี่ยงมากกว่านิดนึงตรงที่ อ่ะมัน private จริง แต่ว่า มันเกิด address poisoning ได้นะคะ โดยที่โจรสร้างกระเป๋าปลอม แล้วทำให้กระเป๋าอ่ะมันดูเหมือนกระเป๋าของเรานะคะ อืม อันนี้ต้องระวังนะคะ ใครที่อ่านปกติอ่านแค่สี่ตัวแรกกับสี่ตัวหลัง หรือห้าตัวแรกกับห้าตัวหลังก่อนจะโอนอ่ะ ต้องดูดีๆนะคะ มาถึงข่าวดีๆบ้างค่ะ ข่าวดีๆมีอยู่ประมาณสามข่าว ข่าวแรกคือธนาคารของยูเครน เขาเป็น partner กับ Stellar Blockchain นะคะ Stellar ซึ่งเป็นเจ้าของเหรียญ เอส แอล เอ็กซ์ แอล เอ็ม เนาะ แล้วก็อย่างที่สองค่ะ Amazon Web Service ไม่ใช่ Amazon ที่เป็นขายกาแฟนะคะ Amazon ที่เป็นบริษัท เอ่อ ขนส่งนะคะ ค้าขาย แล้วก็เป็นเจ้าของ Amazon Prime เขาเป็น partner กับ Ava Lab ซึ่งเป็นเจ้าของ Avalanche นะคะ อืม อีกข่าวดีข่าวหนึ่งก็คือ ถ้าใครอ้างว่า Bitcoin ไม่ดี เขาไม่ชอบ Bitcoin เพราะ Bitcoin เป็นแหล่งสุ่มเสี่ยงในการฟอกเงินนะคะ คุณแปะสถิตินี้ไปให้เขาได้เลยนะ เพราะว่าจากรายงานจาก Data สถิติที่เป็นตัวเลขผลสำรวจจริงๆเนี่ย transaction จริงๆในบล็อกเชนเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่แค่จุดเก้าศูนย์นะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ของ transaction ทั้งหมดของ Bitcoin เป็น transaction แบบใสซื่อขาวสะอาดนะคะ ไม่ใช่การฟอกเงิน ไม่ใช่การโกง ไม่ใช่การแฮ็กนะคะ เพราะว่าคือการแฮ็กมันถูกตรวจสอบแล้วมันถูกดำเนินการดำเนินคดีได้มากขึ้นกว่าเก่า แล้วโจรที่เขาแฮ็กเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาโอนจาก privacy coin เนาะ แล้วเขาโอนผ่านช่องทางที่มันมีความ private มากๆอะค่ะ เขาใช้เหรียญอื่น เขาไม่ใช้ บี ที ซี นะคะ แล้วก็ บี ที ซี มันตรวจสอบได้นะคะ ก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ